สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเฉลิมชัยขอพึ่งนะครับวันนี้จะมาอัปเดตเทคโนโลยีเครื่องบันทึกที่กำลังมาแรงณปัจจุบันนั่นคือ XVR นะครับณปัจจุบันเทคโนโลยีเปลี่ยนไปแล้วครับทำให้ผู้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการใช้งาน เพียงแค่คุณใช้ XVR ตัวเดียวนะครับในการที่จะดึงภาพจากกล้องนั่นหมายความว่าตัว XVR เนี่ยสามารถที่จะรองรับสัญญาณนะครับจากกล้องวงจรปิดไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องอนาล็อกระบบเก่าที่เป็น ที วี Line นะครับกล้อง เอช ดี Analog ที่เป็นทั้งระบบ ซี วี ไอ นะครับ ที วี ไอ หรือ เอ เอช ดี นะครับนอกจากนั้นยังสามารถรองรับกล้องที่เป็นระบบ Network Camera หรือว่า ไอ พี ด้วยนะครับเมื่อท่านผู้ใช้งานนำกล้องที่เป็น Analog นะครับหรือ เอช ดี Analog มาต่อนะครับด้านหลังของเครื่อง XVR เนี่ยก็จะสามารถ detect สัญญาณให้อัตโนมัติจะเห็นว่าเครื่องบันทึกแค่ XVR ตัวเดียวสามารถที่จะบันทึกสัญญาณได้ครอบคลุมทุกการใช้งานของกล้องวงจรปิดนะครับ